อีหล่านี่คันให้อีหล่าแบบไปทางแม่สร้างนี่เฮ็ดได้อยู่บ่นี่ล่ะมักอยู่บ่กับงานอันงานแบบ
บ่เลยบ่มีจักเปอร์เซ็นต์ที่มัก
บ่มีจักเปอร์เซ็นต์เลย โอ้เป็นจั่งใดอีหล่ะแบบมันเมื่อยบ่จั่งหรือว่าแนวใด
จักมันบ่มักแหละ มันบ่มัก
เออใจบ่มักอ้าวแล้วเอื้อยเอื้อยอยากถามเจ้าว่า งานที่เจ้ามักน่ะประเภทแบบใดซะล่ะ
ดาว TikTok บ่ ส่งขายเครื่องบ่ มักแบบนี้
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพบรรยากาศตอนเที่ยงๆ ป้าโผติบข้าวแม่สร้างเฮากะ อยู่เทิงกำแพงพู้นเนาะเพราะว่าเพิ่นมา แขวนไว้ในนี่แหละมดคันขึ้นทุกคนเลย เนาะมดคันขึ้นติบข้าวแม่สร้างเฮา ป้าหมากไฟ เป็นหมาแล้วนี่ แต่ว่า ฝนบ่ตกห้ามหรอกมันบ่อยากดกปานใดทุกคนเลยเนาะ อืม หมากบ่อยากดกปานใดแต่เก่าปกตินี่หมากไฟนี่โอ้ทุกคนเลยเนาะเป็นสายย้อย มันย่างอยู่ได้ทุกคนเลย ต้นไม้ตอกขอกตาเราบัดโตซุ่มอยู่ห่มพี่ผัด อยากคือแน่ทุกคนเนาะคือบ่ได้ตายปานใด บัดโตอยู่แดดผัด แห้งเหี่ยวเบิดเนาะน่ะ ตายเบิดแล้วทั้งพุ่นเนาะอืม ทางหน้าบงหน้าบ้าน เหี่ยวแห้งเหี่ยวเบิดทุกคนเนาะ ตายเบิดแล้ว มันเป็นแบบว่า ต้นไม้ต้นไม้มันใหญ่แล้วเราอั่นเอามาบงซี้มันก็ติดยากเนาะทุกคนเจอเจอแดดสิแรงอันนั้นนะสิตายเบิดซ้ำ แต่ก็เรารดน้ำได้มันก็โอเคอยู่ทุกคนเอ้ยบ่ตายปานใด นี่หัวบัวเพิ่นมาแล้วเนาะเฮ็ดเสากำแพงอีกตัวนี้ อืม ย้านเพิ่น เฮ็ดงานเบิดปูนนี่พี่จักพี่น้องจั่งพากินข้าวเนาะ ทางแม่สร้างเราก็ยังบ่ได้กินฮอดข้าวเที่ยงเลยทุกคนเนาะ อ่าพอแต่หมกมุ่นกับงาน <laughs> เป็นจั่งใดอีหล่ะ
ฮ้อน
ร้อนแรงบ่ ร้อนแรงเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศเดือนสี่ ร้อนจนว่าบัดหนาวก็หนาวหนาวแท้หนาวว่าร้อนก็ร้อนแท้ร้อนว่า แต่หากยามนี้นั่น สบายอาบน้ำเนาะอีหล่ะ
โดย
อาบน้ำสบาย
อาบน้ำเย็นเย็นคือสิมีแรง
อืม <laughs> อากาศมันร้อนเนาะร้อนแรงนี่พี่น้องเอ้ยแช่ลงโอ่งแน่เนาะน้องออมสิน
โอ่งก็บ่ได้แล้วบ่มีโอ่ง
บ่มีโอ่ง <laughs> สิลง
โอ่งก็จักสิใช้โตใดอยู่บ่
อ
ยามืลงได้จักสิเป็นใด
ม อยู่อยู่นำเรือนน่ะเอ้ยไปเบิ่งมื้อนั้นหาใส่โอ่งบ่หรือว่าอันน่ะใส่แอ่งแอ่งบ่เพิ่นเอิ้นบ้านเราเนาะแอ่งเนาะ
แม่น
เออเออๆๆอ้าวบ่ได้บ่ได้เป็นกระพุ้ยบ่อีหล่ะบ่มีกระพุ้ยบ่กระพุ้ยสีเขียวน่ะบ่มีบ่สีฟ้าน่ะในเรือนน่ะบ่อนใส่น้ำน่ะบ่มีบ่บ่มีเนาะเออใช้แต่โอ่งอืมมีแต่เปิดน้ำใส่โอ่งเอา
แม่น
โอมาให้นางรอ
ทางแม่สร้างเรากับพี่น้องมันบ่ได้พากินข้าวเลยโอ้ยแม่เอ้ยสิให้แล้วก่อนบ่อันนี้เนาะ
ตะปูตัวใหญ่ได้ค่ะ ตะปูตัวใหญ่ได้ค่ะวัน
เราสิให้แล้วห้องนี้พุ่นเด้เราจึงสิกินข้าว
นะ
วีให้แม่แหน่อีหล่ะ <laughs> เบิ่งทรงเด้อแม่เฮาคือสิร้อนแฮง <laughs> เฮ้ยเนาะมาอยู่บัดอยู่ในห้องซ้ำทุกคนเลยบัดลมพัดอาณาเลยผ่านแล้วบัดนี้
แม่
แม่สร้างแล้วบัดอยู่ทางลุ่มอืมผลงานเพิ่นนี่ก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเนาะโอ้งามคักอีหลีแต่ว่ามาลุ้นมาชมบัดตอนแล้วทุกคนเลยแต่เบิ่งส่ำนี้ก็ถือว่าโอ้
เบิ่งตอนแล้วก็
อืมถือว่าเบิ่งส่ำนี้ก็ถือว่างามแล้วแม่เอ้ยบ้านเราเนาะส่ำนี้ก็ถือว่าคักแล้วอืมค่ะพวกงานศพงานเศษและตัดกระบอกกระเบื้องสิต้องได้เอาหลานมาได้นี่เนาะแม่เนาะ
เออ
ต้องได้เอาหลานมาซอยได้นี่เพราะถ้าแม่สร้างเพิ่นตัดกระเบื้องบ่ได้หากหากก็ข้างก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเด้อทุกคนเนาะน้อยๆอืมคันสิว่าได้ก็ช่วงเช้านี่ให้มันได้ห้องนี้เนาะ
เออ
ยามมื้อแลงนี่ก็ต่อห้องใหม่อ่า
ใส่น้ำเอามาเจาะอันนี้ก็ไม่น้ำ
น้ำนี่ได้ล่ะเอาน้ำให้อืม
ที่มาแคบอีก
อืม <laughs> ยันแม่เป็นลม <laughs> วีให้เราก็ได้เนาะทางสาวแตวก็ย้านเอาลูกนอนพี่น้องเนาะมีสะเม็นกินสะม้อยเลย <laughs> ยามร้อนนี่เฮ็ดหยังมันก็เมื่อยไวเนาะแม่เนาะอืมเคยไปกั้นเขียดอยู่บ่นี่น้องออมสิน
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปอื
มีแต่หมู่เขาไป
ม
<laughs> มีแต่น้องเขาไป
มีแต่หมู่ไป อืมว่ายามร้อนสิไปหาการกบการเขียด ส่วนอันนี้ก็กระเบื้องข้างนอกเนาะกันลื่นตัวนี้ พยายามเพิ่นเอาห้องตัวนี้พี่น้องเนาะ ช่วงบ่ายเพิ่นว่าสิให้มันได้อีกห้องหนึ่ง อืมไวเติบได้ทุกคนเนาะงานแม่สร้างกะ
เอาไปเอาปูนไปไหม
ให้กับเพิ่นวัดเส้นวัดเชือกเนาะ ที่ว่าอันนี้น่ะปูกระเบื้อง ป้าฮ้อนอีหลีทุกคนเลย กระเบื้องปูแก๊สละร้อย แต่บ่รู้ทางพี่น้องฝั่งไทยเฮาแก๊สเท่าใดพี่น้องเนาะแต่อยู่พี่น่ะแก๊สละร้อยส่วนหลายสร้างใดกะ เพิ่นมีแต่เอาเป็นแก๊สตีเป็นแก๊ส อืม เป็นจั่งใดแม่ <laughs> ไหวอยู่บ่ <laughs> สมาฮ้อนแท้เนาะ
อืม
อืม อืม ย้านเบิดปูนพู้นแหล้วนี่เนาะอีหล่ะแต่ได้พักผ่อน
น่าสิหมดพอดีเลย
เบิดพอดีเลยกับตัวนั้นเนาะ <laughs> อืม <laughs> บ่คือสิฮ้อนแรงอีหลีทุกคนได้เบิ่งนี่เนาะ อ่าอีหล่านี่คันให้อีหล่าแบบไปทางแม่สร้างนี่เฮ็ดได้อยู่บ่นี่ล่ะมักอยู่บ่กับงานอันงานแบบ
บ่เลยบ่มีจักเปอร์เซ็นต์ที่มัก
บ่มีจักเปอร์เซ็นต์เลย
แม่น
โอ้เป็นจั่งใดอีหล่ะแบบมันเมื่อยบ่จั่งหรือว่าแนวใด
จักมันบ่มักแหละ มันบ่มัก <laughs>
เออใจบ่มักอ้าวแล้วเอื้อยเอื้อยอยากถามเจ้าว่า งานที่เจ้ามักน่ะประเภทแบบใดซะล่ะ
ดาว TikTok บ่ ศูนย์ขายเครื่องบ่ มักแบบนี้
โอ้มักไปแบบประเภทพวกขายเครื่องขายออนไลน์แบบนี้บ่
โดย
อืม วางแผนไว้อยู่บ่นี่
เริ่มจากศูนย์ซะ
เริ่มจากศูนย์
แม่น
อืม
ว่าในใจก็อยากได้โทรศัพท์ใหม่เพราะมันค้าง
โอ้ตอนนี้หั้นคือโทรศัพท์เจ้ามันค้าง
มันค้างแม่
เจ้าอยากขายเครื่องบ่ล่ะ หรือว่าแนวใด
ขายเครื่องอยู่
โอ
คันอยู่ตัวผู้เดียวแล้วกล้า
้
แต่ว่าคันอยู่แบบหลายคนแบบนั้นเขาอยู่แล้วบ่กล้า
อืม
ตีมันเรียงน้อยไม่ได้เอาเลยปูน
อือๆๆ
เรือมันเรียงน้อย
อยากอยากขายเครื่องอยากโพสต์ขายของขายเครื่องแต่ว่าโทรศัพท์อยากค้างเนาะ อืม แต่ว่าให้ช่วยนี่ช่วยได้เนาะแต่ว่าคันว่าให้มาเฮ็ดโดยตรงนี่คือใจบ่มัก
บ่มักจักเปอร์เซ็นต์เลย
<laughs> บ่ บ่มีจักเปอร์เซ็นต์เลย
บ่มีจักเปอร์เซ็นต์เลย
เออก็ดีเดะยังว่าใจบ่มักยังว่ามาช่วยแม่ได้นี่เนาะอืม หากคือว่าแหละพี่น้องเนาะคันว่าลูกเต้าบ่ช่วยก็จักแม่นไผสิช่วยเนาะบัดนี้ผัดเพิ่นผัดมีแต่แรงงานผู้หญิงทุกคนเนาะจับนั่นจับนี่ก็มีแต่แรงงานผู้หญิง <sighs> อดเอาอีหล่าเอ้ย <laughs> คิดว่าเพิ่นใหญ่มาได้ย้านว่าเคยไปนำแม่นำหยังแบบซี้แหละว่าเออใจมักไปทางนี้เนาะเพิ่นน่ะบ่มีจักหน่อยเลย <laughs> สิมักสไตล์พวกค้าขายเนาะขายเครื่องออนลงออนไลน์ไปจั่งซั้นคิดอยากไปทงไปไทยอยู่บ่ล่ะ
เคยคิดอยู่แต่บ่
อืมแล้วเป็นไงตอนนี้เดะซะยังคิดอยู่บ่ตอนนี้คิดอยากไปทงไปไทยอยู่ห้าสิบ
โดย
อยากไปแหน่อยากอยู่แหน่
แม่
อืมอายุฮอดบ่สิบห้าดอก
คันว่าตามจริงก็สิบห้าแต่ว่าอยากได้สิบสี่
เอ้าคืออยากได้สิบสี่
ก็เลยว่าสิบสี่สิบสามแต่ตามจริงหั้นสิบห้าปี
โอ้เอาเป็นจั่งใดคือจั่งว่าลดอายุลงมาซะ
มันคือจั่งเรานับแบบบ่เต็มหั้นนะ
เออเจ้าเกิดปีใดเจ้าเกิดปีใด
เลยว่า สองพันสิบสิบเอ็ดบ่สิบเอ็ดสิบสองนี่แหละลืมแล้ว
สองพันสิบเอ็ดสิบสอง
แม่นอันนี้ก็บ่แน่ใจ
อืมอันนี้ก็สองพันยี่สิบห้า
เพราะว่าเห็นเพิ่นบอกแบบนี้ก็เลยบ่แน่ใจนำอายุเจ้าของ
โอ
แต่ความจริงหมู่ก็เกิดนำกันแต่ว่าหมู่ว่ายังสิบห้าปีแต่ว่าบ่เชื่อหมู่
้ โอ้
<laughs> ว่าสิบห้าหมดทุกคน
เออๆๆอ่ะก็สิสิบห้าหั้นแหละเนาะล่ะเนาะสิบสี่สิบห้าเนาะเอาสิว่าสิบสี่สิกายแล้วบ่วันเกิดหรือจั่งใดหรือยังอยู่
วันเกิดเดือนสิบตุลาวันที่สิบเอ็ด
โอ้คันคิดย้อนหลังนี่ก็หากะผ่านมาเนาะผ่านมาหว่างสามสี่เดือนถ้าคิดไปหน้านี่ก็ยังหลายเดือนอยู่เนาะ
แม่นยังหลายเดือนอยู่
อืมเคยจัดวันกงวันเกิดคือหมู่
คันอยู่พี้บ่เคยจัด
แต่อยู่ไทยเด้อค่ะ
อยู่ไทยเคยจัดอยู่จัดตลอด
อืมเลยอาโต้พี่น้องนะคันสิว่าแล้วก็บ่พื้นไปไทยเนาะพี่น้องคันคือไปก็แม่ต้องได้อยู่ผู้เดียวเนาะบ่มีไผอยู่นำแม่อีกทุกคนเลยก็เลยต้องได้ช่วยแม่ก่อนช่วงนี้เนาะ
แม่ โดย
อืมเดี๋ยวอายุได้ได้หลายกว่านี้ก่อนเนาะจั่งไปถ้าว่าช่วยแม่ช่วยหยังถ้ามีงานนำบ้านนำเมืองเราก็มันก็พอได้อยู่นำบ้านนำเมืองเราทุกคนเนาะพอได้จุนเจือครอบอ่าครัวเล็กๆน้อยๆเนาะอีหล่าเนาะอืมแต่มาบ้านนี่บ่ได้เรียนเลยแม่นบ่ล่ะเคยเรียนแต่อยู่ไทยเลยมาบ้านนี่บ่ได้เรียนเลย
แม่น บ่ได้เรียนเลย
อืมภาษาลาวเราอ่านได้เขียนออกอยู่บ่
บางคำ
บางคำ <laughs> อื
สองสามคำซื่อ คำถามคำหยังแต่ว่าคันตัวอื่นน่ะบ่ได้
ม อืมได้บางคำพี่น้องแต่ว่าภาษาไทยนี่ได้เบิดบ่
ห้าสิบห้าสิบภาษาไทย
ได้ห้าสิบ
แม่น
อืมแต่ว่าหลักๆนี่คือสิเป็นไทยกว่าลาวเนาะเบิ่งอืมอืมๆอยู่พู้นเรียนฮอดห้องใดซะลูก
ปสี่
ปสี่
แม่น
โอ้ก็ถือว่าได้อันนั้นเติบอยู่เนาะได้ปสี่แล้วก็ได้ตัดสินใจมาอยู่บ้านมาหลังจากนั้นก็แม่พามาอยู่บ้านเลยบ่
โดยตั้งแต่เพิ่นว่าพ่อเฒ่าเพิ่นล้มก็เลยมาอยู่พี้
เออ อืมแต่ปัจจุบันนี้คือเพิ่นไปแล้วเนาะไปเบิดแล้วแม่นบ่
แม่นไปเบิดแล้วปีกายนี้
โอ้ โอ้บัดนี้ก็อยู่กับแม่สองคนเนาะ
โดย
สู้กันกับแม่สองคนนี่แหละทุกคนก็หลักๆก็อ๋อก็สิประมาณนี้เนาะมื้อนั้นก็พามาเบิ่งเรือนอยู่แต่ว่าจะยากแต่ในห้องน้ำเนาะลูกเนาะ
แม่น
ในเรือนเจ้าอืมลำบากลำบากบ่
ลำบาก
ย้านบ่ยามมื้อคืน
โอเค
โดยอาค่ะอืม
ตอนนี้เหลืออยู่ครบหนึ่งเลย กะเบิ่งแล้วยังสองหนึ่ง
อืม โดยเนาะดีแล้วยังได้ช่วยแม่เนาะผู้บางคนนี่แฮ่งบ่อยากဆောเลยนี่แฮ่งบ่สนเลย <laughs> อ้าวอดเอาแม่สร้างอีกสามแผ่นเนาะจะได้กินข้าวได้ได้อืม
ปูนบ่พอเด้ มื้อนี้ได้ขวดหนึ่ง
พอกะยะ มันสำเร็จแล้วฉันนะมาเลยฉัน
อืม
มื้อนี้ได้ขวดหนึ่ง
พอมาปุ่นแล้วพอ เติมไหม
อืมก็พอบ่พอติล่ะส่ำนี้นะยังสามแผ่นหนึ่งคือสิพอแท้เอ่ยวะ
แผ่นหนึ่งยังแผ่นหนึ่งก็พอ
อืมอาบน้ำตอนกลางคืนเป็นตาย้านบ่อีหล่ะ
ยัง
ย้าน <laughs> เพราะว่ามันอ่ามันมันโล่งก็แม่นแล้วก็มันเป็นป่าเนาะข้างหลังเนาะอืมเนี่ยพี่น้องเนาะหลักๆก็โอ้ทางสาวมุกดาก็แต่เพิ่นได้ห้องน้ำนี่แหละพี่น้องเนาะเพราะห้องน้ำเพิ่นนี่ก็ยังบ่มีคันได้ห้องน้ำนี่คือสิมีแรงแหน่บ่อีหล่ะ
ดีใจเลย
ดีใจ <laughs> อื
คันบ่ได้มันลำบาก
ม ลำบากแรงเนาะ
แม่น
เฉพาะยามฝนนี่แฮ่งสิลำบากหน่อยๆล่ะเนาะเวลาเราอ่าลงท้องลงท้องแบบว่าอันนี้พี่น้องเนาะเข้าห้องนงห้องน้ำแบบฝนตกฝนรินไปซี้นะโอ้ลำบากคิดมาก็คือสิลำบากอยู่เบิ่งนี่อืม
จักเด้อว่า
อืม
จักคนปู
สบายดี มันติดกระบะ
โอ
อืม้
จักหน่อยมันมันเหียชื่อเอาบ่ได้เนาะ
อืมพอดีทางแม่สร้างเราก็อีกสองแผ่นอ่าได้พักเที่ยงโอ้ สิบสองโมงกว่าแล้ว อ้าเพิ่นแม่สร้างนี่แหละสิบ่กินข้าวบ่ายโมงพุ่นเลย <laughs>
อืม
สิแล้วแล้วพี่น้องเนาะ บัดนี้หั้นช่วงบ่ายนี่สิไปห้องนั่นได้บ่แม่
เออ
เอาติดเอาเป็นห้องก่อนเนาะ
ติดในห้องแล้วกันจังสิออกข้างนอก
อืม คักเด้อเราเฮ็ดพี่น้องเนาะ เรียงกันสวยหล่ออยู่ เก่งอีหลีเนาะโอ้แม่ อืม ลูกขออนุญาตได้แม่นี่อายุฮอดฮอดบ่แม่สี่สิบ
สี่สิบสองหรือสี่สิบสามนี่แหละ
โอ
สี่สิบสามหรือสี่สิบสอง
้ โดย
ตามเบิ่งหั้นนะ
อืมแต่เบิ่งคือว่าเราเป็นคนเก่งบางหางน้อยเนาะลูกเลยคิดว่าประมาณ สามเก้าอยู่สี่สิบต้นๆหั้นนะ
เออ
เออ สี่สิบสองสี่สิบสามแล้วว่าซั่นเนาะ อืม ป้าขลนปูนพี่น้องเอ้ย กอยไหม้บ่อีหล่าบาด มันแห้งเนาะมันเริ่มแห้งแล้ว ตามขอบตามหยังมันทุกคนเลย อ้าเธอ <laughs> ติดแจมันก็อยากแคบแหน่หน่อยนึงเนาะแม่ อืม อืมต้องใส่น้ำก่อนเนาะ อืม พามาเบิ่งอีหล่าครับ อ่า เบิ่งนี่แฮงสิเบิดได้เบิ่งนี่ <laughs> บ่ บ่แม่นหิวข้าวบ่นี่
ปูนก็หนัก
หนักบ่
แม่
อืม
อย่าฟ้าวหัวใจนั้น ของ
อืมจกกับส่วนนี่อันใดอันสบายกว่าอีหล่ะเวลาเราผสมจั่งซี้
จัก
จก
แม่ส่วนนี่บ่เป็นเฮ็ด
อืม โอ
เพราะว่าบ่เคยเฮ็ดเลยมันบ่ถนัด
้ เลย เมื่อยเนาะล่ะคือว่าแหละเพิ่นก็แฮ่งผู้หญิงเด็กน้อย
น้องออมสินเอาปูนให้แม่ล่ะ
อย่ามีฟ้าวให้มันให้มันแตก
เดี๋ยวเราผสมปูนก่อนเราอะอืมคนปูนก่อน อื
ถือว่าสร้างมืออาชีพเนาะมีกระบะโดยเฉพาะ
ม <laughs> กระบะนี่ก็หลายพันเติบได้ไอ้นั่นหลายร้อยเติบได้นี่สว่างเอ้ย
อืม
สลายเอ้ย
เกือบพันจ้ะเนาะ
เออเกือบพู้นแหละ อืม ว่าแล้วเราเฮ็ดกับอันนี้ก็ เวลาหิ้วคู่ปูนสิแฮ่งหนักทุกคนเลยเนาะอีกอย่างเราก็เป็นผู้หญิง <sighs> ถือว่าเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอ้เก่งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เกินแห้งเด็กน้อยนะเนาะ เกินแห้งเด็กน้อยเนาะ
เออ เอาๆอีกสองแผ่นสุดท้าย
ตรงหาแผ่นนะเนาะยัง
อืม
วิวิวะเอาเอาเอาเบิ่งก่อนให้มันออกแล้ว
อืมเพื่อสิตีเข้าล็อกเข้ามุมกันโดนเติบเนาะ <laughs> เออ อืม เจนะเพิ่นก็สิเอาให้มันแล้วก่อนบ่นะแม่ <laughs> อ่า อ่ะแผนที่สุดท้าย จอดบ่ายโมงเลยพากินข้าวนำได้ <laughs> บรรยากาศร้อนช้ำ อืม
แผ่นละคุแผ่นละคุได้บ่นี่เนาะ
อืม
แสดงว่าในนี้มี สองสี่หก ประมาณห้าสิบกว่าแผ่นแผ่น
อืม
แต่ถ้าเราเป็นออมสินมาเบิ่งตลับเมตร อืม ถือก้อนหินน่ะแตกแล้วได้กระเบื้องนี่
ก้อนเดียวก็บ่ได้เนาะ
โดยถือก้อนตีถืออันนี้ก้อนหินนี่แตกเลย
โอ้แบบเวลาเวลาเคาะ
เออแบบเวลาเรา
โดย
เคาะลงเนาะ
ไปโดนกับก้อนหิน
แม่นแตกเลยเด้
อืมคือว่าแลแหกับอันนี้เนาะแหกับอันนี้มันบ่อยากเข้ากันปานใดเนาะ
ใครอยู่ใครอยู่เนาะ
ตีถือก้อนหินนี่แตกเลย
อืม
ทางนี้สิบเซนทางนั้นสิบห้า
กึบแผ่นสุดท้าย โอ้ พอวางแผนลง <sighs> พี่น้องไอ้เนาะแดดแท้ๆบ่ทางพอสร้างเฮากัน พากินข้าวเที่ยงอยู่ โอ้ตัว เอ้าจั่งใดก็ สิประมาณนี้เนาะที่ว่าคลิปนี้ก็หลายนาทีพอสมควรพี่น้องเอ้ยขอบใจ เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องเนาะทางแม่สร้างเพิ่นก็สิพากินข้าวเที่ยงพุ่นนี่ อ้าวโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสบายดี